ย้อนไปตอนผ่าตัดเสร็จใหม่ๆตอนนั้นเป็นยังไง
มันจะมีช่วงตอนที่คัดตึงอย่างเดียวนะคะ
แค่คัดตึง
แล้วก็แบบลุกขึ้นเองได้ไม่ต้องมีคนมาคอยพยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผ่านไปแล้ว5 เดือนเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากมีหน้าอก
เปลี่ยนไปมากการแต่งตัวนี่แต่งตัวง่ายมั่นใจมากค่ะ
iNoble Clinic and Kowit Clinic, the professional of facial design and cosmetic surgery.
สวัสดีครับผมอาจารย์หมอโกวิท และนี่คือ The Review หากคุณเป็นสาวตัวเล็กและมีปัญหาเรื่องจอแบน ควรจะเสริมหน้าอกไซส์ไหนถึงจะตอบโจทย์วันนี้น้องนิดของเรามีคำตอบครับสวัสดีครับน้องนิด
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ใส่ไซส์ไหนไป
ตอนนี้350 ซีซีค่ะ
ตอนนี้สรุปว่าใส่350ก่อนอื่นเลยต้องถามเลยว่าน้องนิดสูงเท่าไหร่
151ค่ะ
สูง151หนัก46ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สูง151นะครับแล้วก็หนักแค่เพียง46คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กเลยแหละใช่ไหมครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กเลยแล้วก็ ตอนนั้นที่มาหมอเนี่ยอยากใส่ไซส์ไหนนะ ในใจเลยอ่ะ
ในใจนึกว่า250ซีซีค่ะ
ต้องสวย200คิดว่าต้องสวยแน่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเจอหมอแล้วคุยกันสุดท้ายใส่เป็นไซส์ไหนครับตอนนี้
350ค่ะ
เป็น350
ค่ะ
เป็นไงบ้าง350ตอนนี้
โอ้โหพอดีตัวถูกใจมากเลยค่ะค่ะ
ถูกใจมากเลยใช่ไหมชอบเลยใช่ไหม
ค่ะคิดถูกอะค่ะที่ใส่ไซส์นี้ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าตอนนั้นสมมุติว่าหมอก็พูดแล้วแหละนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิด ดื้อดึงใช้คำว่าดื้อดึงอ่ะ อยากจะใส่ไซส์250ที่ตั้งธงมาเนี่ยคิดว่าตอนนี้จะเป็นไง
โอ้โห คงแบบคิดผิดมากเลยค่ะ <laughs> เหมือนไม่ได้ทำเลยค่ะถ้า 250ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะหมอก็ประเมินทุกอย่างแหละไม่ใช่ว่าคือบางคนคิดว่าโอ้ถ้าตัวเล็กแล้วต้องใส่ไซส์ต่ำกว่า300มันก็ต้องดูที่สรีระของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าของน้องนิดเนี่ยคือปัญหาคือมีลูกมาแล้ว3คนนะแต่ไม่ใช่ว่ามีปัญหาต้องหย่อนคล้อยคือมันเหมือนพอมีลูกเสร็จคือนมมันหายไปเลยคือมันแบนไปเลยอ่ะแบนเหมือนกระดานอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องคิดว่าคนเนี้ยไม่มีต้นทุนเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีต้นทุนเลยไซส์มันก็ต้องให้มากกว่าปกตินิดนึงเพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหมอใส่350แต่ตอนแรกก็แอบกลัวใช่ไหมที่ว่า310
กลัวกลัวว่าจะใหญ่ไป
ใช่ไหม
350ใช่ค่ะ
แต่พอได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงครับ
พอดีตัวว้าวเลยค่ะ
ว้าวเลยนะ สามีว่าไงบ้าง
สามีชอบค่ะ <laughs> ชอบมาก
ชอบนะโอเค ทำมาทั้งตัวเลยนะพูดถึงอ่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก
อืม
หน้าผากนี้ก็คือผ่าตัดเสริม
เสริมค่ะ
แต่ไปทำที่อื่นถูกไหมไม่ได้ทำที่นี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเอาเป็นว่าบนตัวเนี่ยซิลิโคนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนหน้าผากซิลิโคนขมับซิลิโคนใต้ตาซิลิโคนจมูก
ค่ะ
แล้วก็มีซิลิโคนนมที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย อันไหนชอบใจที่สุดอันไหนถูกใจที่สุด
ถูกใจมากก็คือหน้าอกนี่แหละค่ะ
นมใช่ไหมเพราะรู้แต่ทำแล้วมันประสบความสำเร็จใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือแบบมันถูกใจมันได้ใจเลยค่ะตรงนี้อืม
โอเค ก็คือน้องนิดเนี่ยไปทำศัลยกรรมใบหน้าเนี่ยที่กรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็พอดีพอเพิ่งมาเจอกันได้มากดได้ดูในเพจแล้วก็เห็นในเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นแล้วก็ตัดสินใจทำ
ค่ะก็ดูรีวิวมาเยอะแยะ
ประมาณนั้นก็ ดูมานานไหม
ก็ดูศึกษามาเรื่อยๆอะค่ะดูจากเพจนู้นเพจนี้มา
เอาก็คือไม่ใช่ว่าดูที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะดูหลายที่เหมือนกันค่ะ
ดูหลายที่ แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่นี่อ่ะ
ก็
ทั้งที่มีก็มีหลายที่แล้วทำไมไม่กลับไปทำที่กรุงเทพเหมือนเดิม
มันระยะทางมันไกลด้วยแล้วก็ดูจากเพจในของหมอโควิดนะคะ
ไม่แต่ถ้าบอกว่าระยะทางมันไกลแต่ก่อนหน้านี้เราก็ผ่ามาที่กรุงเทพหมดเลยนะ
ใช่ใช่ <laughs> แล้วมันผลลัพธ์มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ
<laughs> อ๋อที่ไปผ่ามาใช่ไหมก็ที่ไปผ่าที่หน้ามาก็เลยเข็ดแล้วกับการไปผ่าที่กรุงเทพถูกไหมก็เลยว่าหา
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ใกล้บ้านดีกว่า
ใกล้บ้านดีกว่า
แต่ถ้าคิดว่าใกล้บ้านมันดีอ่ะเราจะมั่นใจได้ไงมันจะสวยล่ะ
อันดับแรกก็คือดูจากรีวิวด้วย
อืม
แล้วก็มันเหมือนว่าแบบมันมีอะไรให้ดลใจแบบอยากจะมาทำที่นี่อะค่ะว่าดูหลายๆที่เหมือนกันในภูเก็ตแล้วก็เลยแบบตัดสินใจ
อ่า
หาหมอโควิดดีกว่า
อ่า
<laughs> มันเหมือน <laughs> อะไรดลใจให้เราอยากทำตรงเนี้ยค่ะ
<laughs> อะไรโดนใจ อ๋อโอเคงั้นก็ขอบคุณมากครับที่ตัดสินใจทำที่นี่ไม่ใช่เพียงเพราะว่ามันอยู่ใกล้อย่างเดียวแต่เพราะว่าเหตุผลว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยถูกไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้ทำไป5 เดือนแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ5 เดือน
5 เดือนแล้วย้อนไปตอนผ่าตัดเสร็จใหม่ๆทำเสร็จแล้วเจ็บไหม ตอนนั้นเป็นยังไง
ความรู้สึกมันเหมือนแบบว่าเราแบบอยากจะทำอยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกเจ็บนั้นมันไม่มีเลยค่ะคุณหมอมันจะมีช่วงตอนที่คัดตึงอย่างเดียวนะคะ
แค่คัดตึงเหมือน
ใช่ค่ะ
คัดตึงให้นมลูกหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหมือนให้นมลูกเลยค่ะ
อ่าคือแค่นั้นอย่างเดียวแต่ไม่ได้
อืม แต่ว่าเจ็บแผลนี่ไม่เจ็บค่ะไม่มีเจ็บเลย
ไม่มีเจ็บเลยเพราะว่าส่องกล้องด้วยป่ะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ใช่ไหมพักฟื้นเร็ว
ส่องกล้องด้วยใช่ค่ะ
พักฟื้นเร็วเพราะว่าการผ่าตัดส่องกล้องมันจะทำให้การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อน้อยนะครับแล้วก็เลือดก็ออกน้อย
อืม ใช่ค่ะ
ปกติมันก็ออกไม่ได้เยอะอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ถ้าเราใช้วิธีการผ่าตัดส่องกล้องมันเลือดจะออกน้อยมากหมอมักจะเปรียบเทียบว่าน้อยจนแทบจะนับหยดได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อกล้ามเนื้อบาดเจ็บน้อยเลือดออกน้อยการพักฟื้นก็เร็วความเจ็บปวดก็น้อยตามเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ผ่าเนี่ยผ่าเสร็จปุ๊บพอวันรุ่งขึ้นแบบหลั่นล้าได้เลยอ่ะของเราประมาณนั้นป่ะวันรุ่งขึ้นหลั่นล้าได้เลยไหม
อืม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ก็ได้ก็เป็นบางทีค่ะแต่ว่ามันแค่มีคัดตึงอย่างเดียว
อ่า คัดตึงอย่างเดียว
เจ็บแผลนี่ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอเคน้องนิดยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้เจ็บจริงๆนะถ้าทำใครที่แบบว่ารู้สึกว่าการผ่าตัดหน้าอกหมูมันต้องเจ็บมากเจ็บเหมือนรถ10
ใช่ค่ะ
ล้อทับต้องแบบทำงานไม่ไหวต้องลางานเป็นเดือน
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะเดินเหินได้สะดวกเลยค่ะ
สะดวกมาก
ใช่ค่ะ
แฟนต้องมาดูแลมากไหม
ไม่ค่ะ <laughs> แฟนไม่ได้มาดูแลอะไรเลย
อืม
<laughs> เราลุกขึ้นอย่างเดียวเราก็แบบลุกขึ้นเองได้ไม่ต้องมีคนมาคอยพยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า แล้วใครดูแลลูกอ่ะตอนนั้นหรือว่าดูแลหรือว่าผ่าเสร็จก็ดูแลลูกปกติ
ก็แฟนก็ดูด้วยเราก็ดูด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังสามารถดูแลลูกได้ปกติ
ใช่ค่ะ ใช่
อืมโอเคแล้วผ่านไปแล้ว5 เดือนเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากมีหน้าอก
โอ้โห เปลี่ยนไปมากการแต่งตัวนี่แต่งตัวง่าย
อ่า
แบบได้โชว์ได้อะไร
อ่า
แบบที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ
ปกติเราแต่งตัวแบบแนวไหนเซ็กซี่ใช่ไหม
ปกติแต่แบบ ปกติก็เซ็กซี่อยู่แล้ว แต่ว่าพอมีนมนี่ก็คือ
อ่า
มั่นใจใส่อะไรก็มั่นใจค่ะปกติก็เป็นเสื้อคอปิดอย่างเดียวเลย
ก็ อ๋อเมื่อก่อนที่จะผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยคือใส่เป็นเสื้อคอกลมคอปิดอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกล้าที่จะใส่พวกสายเดียว
ใช่ค่ะใช่ สายเดียวสูงได้ค่ะ
กออก ใส่ชุดราตรียังออกงานกลางคืนหรือยัง
ยังค่ะ
บิกินี่ยังลองยังบิกินี่
<laughs> บิกินี่มีค่ะ
อ๋อถ่ายแล้วเหรออ๋อเห็นไหม
<laughs>
เมื่อก่อนเคยถ่ายบิกินี่ไหม
ไม่ค่ะไม่กล้าใส่เพราะว่าแบนหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างปลดล็อกหมดเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีความมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากค่ะ
แล้ว โอเคเรื่องการแต่งตัวดีขึ้นแล้วเรื่องอื่นล่ะ มีอะไรที่ดีขึ้นอีกบ้างในชีวิตเรา
อ๋อก็คือ ก็แบบว่ามีเพื่อนทักอะไรอย่างนี้เวลาเราใส่เกาะอกเนี้ยเพื่อนทักทำนมมาใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเรื่องการงานดีขึ้นด้วยไหม พอหลังจากมีหน้าอกแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็คือเปิดร้านอาหารตามสั่งของตัวเองค่ะ
เราขายดีไหม
ก็ขายดีอยู่นะคะคุณหมอ
เพราะบางทีพอคนอ่ะคือมันไม่ใช่แบบเขาจะมาทะลึ่งหรือมาอะไรนะพอผู้หญิงอ่ะพอมีหน้าอกอ่ะบุคลิกมันดีไง
หนึ่ง อืม
พอมาขายของมาทำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบคนก็อยากที่จะซื้อมากกว่าเพราะบุคลิกคนขายมันดีขึ้น
อืม อืม
แล้วเรื่องความรักอะไรเป็นไงดีขึ้นไหม
ความรักโอ้แน่นแฟ้นมาก
ใช้คำว่าแน่นใช้คำว่าแน่นแฟนเลยเหรอ
<laughs> แน่นแฟ้นเลยค่ะ
ใช้คำว่าแน่นแฟนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> คือไม่ปล่อยให้ไปไหนเลย
ดีดี ค่ะเมื่อก่อนก็คือแบบว่าตัวไม่ติดกันนะคะคุณหมออืมฮึ
อ่า ฮะ เดี๋ยวนี้ปล่อยให้ไปไหนไม่ได้เลยห่วง
แต่ตอนนี้ใช่ใช่ค่ะห่วงค่ะ
หมอก็ดีใจนะที่ว่าทำไปแล้วแล้ว สำหรับคำแนะนำที่หมอให้น้องนิดไปว่าน้องนิดใส่ไซส์นี้เถอะ
อืม
น้องนิดจะไม่ยอมหมอก็บอกขอร้องเถอะใส่ไซส์นี้ถ้าเป็นน้องสาวหมอหมอให้ใส่ไซส์นี้เลย
อืม
สุดท้ายโอเคน้องนิดก็ยอมเชื่อหมอใส่ที่ไซส์350 ขณะที่ตัวเองสูงแค่ประมาณ151นะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หนักแค่46เพราะฉะนั้นเป็นคนตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็กมากแต่ยอมใส่ไซส์นี้ทั้งที่ธงตอนแรกที่ตั้งมาจากบ้านเนี่ยที่ปักมาจากบ้านนึงยังไงก็ไม่เกิน250แล้วสุดท้าย
อืม
น้องนิดพอใจในผลลัพธ์แล้วรู้สึกว่า โชคดีมากที่ได้ทำหน้าอกถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยระหว่างหน้ากับหน้าอกทำอะไรก่อน
ทำหน้าอกก่อนเลย <laughs>
ใช่ไหมเพราะว่าทำแล้วมันชีวิตมันดีขึ้นจริงๆอ่ะทุกอย่างมันแบบมันปลดล็อกมากแล้วก็ชีวิตคู่
ใช่ค่ะ
happy มากขึ้นแฟนรักมากขึ้นผู้หญิงนะครับคนเราผู้หญิงทุกคนแหละ ถ้าแฟนรักมากขึ้นเนี่ยชีวิตครอบครัวมันจะโอเคมากแล้วปัญหาหลายๆอย่างมันจะหายไปเลยอ่ะ
ใช่
ตอนแรกโอ้ปัญหาเยอะมากชีวิตครอบครัวทำไมมีแต่ปัญหา
อืม
แต่แค่มีนมอ่ะปัญหาชีวิตรักชีวิตครอบครัวนี่มันแทบจะเหมือนเสกให้มันหายไปจมดินเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณนะขอบคุณน้องนิดมากที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับผู้หญิงหลายๆคนโดยเฉพาะสาวตัวเล็กนะครับที่แบบพี่นิดเนี่ยเห็นอยู่ก็เห็นว่าเฮ้ยมันใส่ไซส์ประมาณไหนได้แล้วก็มันน่ากลัวไหมมันเจ็บไหมนี่ก็น้องนิดก็ได้
ค่ะ
พูดให้เห็นแล้วว่ามันเป็นประมาณไหนยังไง
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโกวิทคลินิกและก็ iNoble Clinic นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ